วันนี้ในช่วงเย็นๆ ตั๊กก็จะไปตลาด เป็นตลาดวันเสาร์นะคะทุกคน นานๆจะมีตลาดทีนะคะ 1 อาทิตย์มีครั้งหนึ่งค่ะทุกคน มันก็จะมีคนเยอะหน่อยนะคะ ตั๊กก็จะมาซื้ออาหารไว้ทำกินพรุ่งนี้นะคะทุกคน เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็คิดกันไว้นะคะทุกคน ก็จะทำเมี่ยงปลานิลเผานะคะ เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วค่ะทุกคน คิดอยากจะกินอีกนะคะ ก็ซื้อปลานิลโลนึงนะคะทุกคน 95 บาทนะคะ แล้วก็เดินมาที่ร้านขนมจีนค่ะทุกคน ก็เอาขนมจีนสามไอ้นี่นะคะ ขนมจีนอันละ 15 ค่ะทุกคน ก็เดินไปซื้อของต่อเลยนะคะทุกคน เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็เห็นผักก็จะแวะนะคะทุกคน ตอนแรกก็จะไม่แวะแล้วนะคะ ทำไมตั๊กไม่เดินไปก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้ออะไรแบบนี้เนาะทุกคน ทีนี้พอซื้อแล้วแล้วก็เดินแล้วก็หนักอะค่ะทุกคน แบบทั้งเดินทั้งหนักนะคะ ตั๊กก็ซื้อเป็นผักกาดขาวนะคะทุกคน ถุงละ 20 ซื้อสามถุงนะคะ แล้วก็เป็นผักสลัดแก้วหรือเปล่านะ อู้ ทุกคนเหนื่อยมากเลยเดินขึ้นบนบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นผักชีนะคะทุกคน แล้วก็ซื้อผักบุ้งกับตักขึ้นฉ่ายนะคะทุกคน ไปไอ้นี่นะคะ ไปทำสุกี้กินค่ะทุกคน เอาติดตู้เย็นไว้นะคะ เผื่อวันไหนขี้เกียจทำอาหารอยากกินไวๆอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ทีนี้ตั๊กก็จะเดินมาซื้อเนื้อหมูนะคะ ก็เอาเป็นเนื้อสันค่ะทุกคน เอาไปแบบเผื่อย่างนะคะ ปลานิลกินไม่อิ่มอะไรแบบนี้ไม่พอกินเอาไปเผื่อไว้นะคะทุกคน ปลานิลหมดก็ทำเป็นเมี่ยงหมูแทนนะคะทุกคน ตั๊กก็เอาแค่ครึ่งกิโลนะคะพี่ๆ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อไปทำแหนมด้วยค่ะทุกคน ทีนี้ก็เลย โอ้ วันจะทำค่อยไปซื้อที่ตลาดสดเอานะคะ หมูมันค่อยสดแล้วก็เอามาทำเลยอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าตั๊กซื้อหมูไปตอนนี้ยังไงตั๊กก็ยังไม่ได้ทำอยู่ดีนะคะทุกคน ทีนี้ก็แวะซื้อไอ้นี่ให้น้องออโต้นะคะ สาลี่นะคะทุกคน สาลี่พอเอามากินฤดูนี้มันไม่อร่อยนะคะทุกคน มันเป็นจืดๆยังไงไม่รู้นะคะ แนะนำแบบกินฤดูเขานะคะ ค่อยหวานดีค่ะทุกคน หวานฉ่ำน้ำผึ้งนะคะ ทีนี้ก็ซื้อเป็นสับปะรดลูกเล็กนะคะทุกคน อันนี้ก็ถุงละ 40 บาทนะคะ หวานมากเลยค่ะทุกคน ตั๊กชอบซื้ออาหาร 1 อาทิตย์ซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็ซื้อเยอะๆนะคะทุกคน แล้วก็ทำกินแบบกันทั้งอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็วันเสาร์ค่อยมาซื้อต่อค่ะทุกคน มีอะไรก็ทำกินในตู้ จะไม่ซื้อใหม่เลยนะทุกคน นี้มาตลาดทุกอาทิตย์ก็เห็นน้ำอ้อยทุกอาทิตย์เลยนะคะ ก็เลยจะลองอาทิตย์นี้แหละนะคะทุกคน พอได้กินก็ชื่นใจเลยนะคะ หวานมากค่ะทุกคน อาหารการกินเยอะมากค่ะทุกคน เดินดูเรื่อยๆ ยิ่งเดินยิ่งสนุกนะคะ เพราะว่าอยากกินทุกอย่างเลยนะคะทุกคน โซนนี้ก็ขายเป็นแหนมก็มีนะคะทุกคน แล้วก็เป็นพวกไส้กรอกที่ยังไม่สุกนะคะ ตั๊กก็เดินดูเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่ได้มีเป้าหมายจะซื้ออะไรนะ เดินให้ทั่วเฉยๆนะคะทุกคน ก็มาเห็นไอ้นี่ค่ะทุกคน เป็นกระบอกนะคะ ซื้อไปงั้นแหละนะคะทุกคน จริงๆไม่ได้หิวหรอกนะคะ เพราะว่าอิ่มมากนะคะทุกคน ตอนที่ไปเดินตลาดนะคะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าบักบกนะคะทุกคน ทีนี้ก็เห็นชูชินะคะทุกคน นึกถึงน้องออโต้นะคะ เขาชอบกิน ตั๊กก็เลยซื้อไปฝากน้องออโต้นะคะ ปกติตั๊กจะชอบซื้ออีกร้านหนึ่งนะคะทุกคน ทีนี้ได้เดินมาทางนี้ก็เลยแวะซื้อร้านนี้เลยนะคะ ลองดูนะคะทุกคน อร่อยไม่สู้ร้านนู้นเลยนะคะ จังหวะสแกนจ่ายร้านนี้นะคะ ทุกคน ตั๊กนึกว่าตั๊กสแกนไปแล้วนะคะ ทีนี้พอมาเปิดดูโทรศัพท์ทีหลัง ตั๊กได้มากดสแกนทีหลังนะคะ ทุกคน หวังว่าเขาจะรู้นะคะว่าตั๊กสแกนจ่ายแล้วนะคะ พี่ๆ ว่าอยู่ทำไมตอนสแกนเขามองหน้าตั๊กนะคะ นี้พอขากลับนะคะ ทุกคน เห็นผักสลัดแบบเนี้ยค่ะ ทุกคน ต้องเป็นผักสลัดแบบนี้นะคะ ที่จะเอาไปกินกับแป๊ะซะปลานิลนะคะ ทุกคน เมี่ยงปลานิลนะคะ พี่ๆ มันถึงจะอร่อยนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่านี่คือกองละ 20 บาทเท่านั้น ได้เยอะมากๆ นะคะ ทุกคน แล้วสีผักคือสดมากค่ะทุกคน สีผักสวยสดมากเลยนะคะ ตั๊กก็เลยเอาเลยนะคะ ทุกคน เหลือแค่กองเดียว เสียดายมากๆ เลยนะคะ ที่ซื้อร้านที่มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ผ่านมาก็เห็นพริกจินดาแดงนะคะ ทุกคน แล้วก็ซื้อเอามะนาวด้วยนะคะ ในตู้เย็นหมดแล้วนะคะ พี่ๆ ยังดีนะที่นึกขึ้นได้นะคะ ทุกคน เสียงตั๊กมันก็จะเป็นแบบเป็นหวัดเป็นไออะค่ะ ทุกคน ทีนี้ก็ได้ของครบแล้วนะคะ ทุกคน เหลือถั่วคั่วนะคะ พี่ๆ ตั๊กจะไม่เอาถั่วตัดนะคะ เพราะว่ามันทำไม่อร่อยค่ะ ทุกคน มันทำไม่อร่อยไม่สู้ถั่วคั่วเรานะคะ ซื้อของเสร็จแล้วก็เดินกลับรถเลยนะคะ ทุกคน ก็เอาใส่ใต้เบาะ เบาะใหญ่มากนะคะ พี่ๆ น้องแอมเขาบอกว่ารถต้องซื้อแล้วนะคะ รถกระบะนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อนะคะ ขอเก็บตังค์ก่อนค่ะ